ฮัลโหลสวัสดีครับกลับมา Minecraft สำหรับ Minecraft อีกรอบหนึ่งนะฮะเดี๋ยวภาคนี้ฮะเรายังไม่ได้มาเล่น Minecraft โดยตรงนะฮะแต่ผมจะมาแจ้งว่าตอนนี้คลิปของเรานะฮะและในอนาคตและในปีนี้นะฮะผมจะเริ่มทำคลิปที่ความชัดหนึ่งศูนย์ผิด หนึ่งสี่สี่ศูนย์ พี เป็นต้นนะฮะความชัดก็คือเท่ากับ สอง เค นะฮะก็คือครึ่งหนึ่งของ สี่ เค ใช่ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ คนปกติแล้วของผมเนี่ยก็คือก่อนหน้าเนี่ยจะทำคลิปด้วยความชัด หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี ใช่ไหมฮะแต่ตอนเนี้ยเรา Upgrade แล้วนะฮะเพิ่มความชัดมาเป็น หนึ่งสี่สี่ศูนย์ พี นั่นเอง หกสิบ เอฟ พี เอส ด้วยเช่นกัน <laughs> คือ หนึ่งสี่สี่ศูนย์ เนี่ยผมก็ทดลองอยู่นะครับว่าแบบมันจะโอเคหรือเปล่าแต่โดยส่วนตัวแล้วก็จากที่ทดลองมาทั้งคืนอะไรอย่างเงี้ยก็พบว่ามันโอเคเลยนะนะฮะถามว่ามันภาพชัดขึ้นไหมคือตอนเนี้ยจอคอมแต่ละคนเนี่ยฮะมันอาจจะดูไม่ได้เพราะมือถือส่วนใหญ่เนี่ยมือถือเลยนะ อุปกรณ์มือถือ Android ให้หรูที่สุดเลยตอนเนี้ยก็ดูได้สูงสุด หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี นะฮะแต่ถ้าเกิดสมมติเป็นอุปกรณ์คอมพิวเตอร์อะไรเงี้ยอ่ะหรือแบบใครดูผ่านสมาร์ททีวีอะไรเงี้ยก็จะสามารถดูพวกแบบ หนึ่งสี่สี่ศูนย์ พี ได้อะไรเงี้ยหรือดูผ่านคอมพิวเตอร์อะไรเงี้ยนะฮะที่ว่าจอแบบของตัวเองชัดๆอะไรเงี้ยก็จะสามารถดูด้วยความชัด หนึ่งสี่สี่ศูนย์ พี ได้อะไรอย่างงี้นะฮะเพราะฉะนั้นมือถือคนบางคนเนี่ยอาจจะดูได้แบบคือมันก็ไม่มีผลอะไรหรอกนะฮะอย่างคนบางคนเนี่ยมือถือถ้าแบบมือถือเก่านิดนึงหรือมือถือราคาถูกนิดนึงก็จะอาจได้อาจจะแบบดูได้ความชัดสูงสุดแค่ สี่ร้อยแปดสิบ พี อันนั้นก็ไม่ว่ากันฮะไม่มีปัญหาอะไรโอเคป่ะอันนี้มันเป็นเรื่องของอนาคต เราจะทำคลิปให้มันชัดๆเข้าใจป่ะเข้าใจป่ะเออก็ฮะแค่นี้แหละฮะ ผมแค่แนะนำเฉยๆฮะว่า หนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่สี่ศูนย์ พี มีแล้วภายในช่องแห่งนี้ Tackle สี่แปดสองหก นะฮะโอเคจบคลิปฮะเราไปเล่น Skyblock กันต่อได้แล้วฮะเจอกันกับคลิป Minecraft ได้ในคลิป part ต่อไปอะไรอย่างนี้นะฮะโอเคครับขอบคุณที่ตามชมมาสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย